สำบายดีพี่น้อง ป๊าด ฝนตกทั้งวันเลยพี่น้อง กำลังสิได้ออกแต่เฮือน สองสามมื้อแล้วเนาะ บ่ได้ออกแต่เฮือน
จ้ะ ตากเปียกตาย
ออกมาก็เกือบคาพี่น้อง หน้าเฮือนเฮานะ
ผู้ใดบ่ ถ้าผู้ใดบ่ชูชีออก ออกบ่ได้ อย่างค่าอ่างย่างอยู่นะ
กำลังสิไปซื้อนมให้น้องยูกิพี่น้องเอ้ย เลยไปส่งอายูกิเลยพี่น้อง เพิ่นสิไปทำงานอยู่ไทย ใส่ นี่เหรอ บ้านซอกวาง
แถวซุยคือสิท่วมเด้อนะ อดีตเขาเห็นเขาโต่งกว่า
บ้านซอกวางนี่มันฮอดไส ทางหน้าพุ้นก็แม่นเด้เนาะ หน้าเขาเจ้าตึกสะดุ้งอึกกระทึกอยู่พี่น้อง อู้ เขาเจ้าลาดปลาตึกสะดุ้งอึกกระทึกอยู่แม่พี่น้อง
โอ้ เขาตั้งบ่มีเจาะบ่
มันก็ใส่ต้องเลยเนาะ บาย
นี่นะนี่ ฝนตกแฮงแม่หลัดโต่ง
ยังโต่งมาโต่ง
แน่ เฮือนบัวหลังน่ะท่วมเลยเด้นะ นอนบ่ได้แล้ว ยังได้อยู่ยัง
ยังบ่ถึง
ยัง ยัง
เขาก็เป่งน้ำออกคือกัน
นี่ นี่ เฮ้ย เฮ้ย ค่อย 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 มันเกิดอุบัติเหตุได้นะ รถปีนค่ะ
นั่น ค่อยเด้อ
ค่อย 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 อ้าย พี่น้อง ฟอร์จูเนอร์คักนี่ โอ้ย หมุนเลย
นี่รถ
ค่อย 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 โทษพี่น้อง ค่อย ค่อย แต่บ่ต้องจอดได้ ค่อยๆ ไว้เฉย
ลงทางไหนนี่ก็
เขาเจ้าอันนั้น เขาเจ้าสิเอารถออกรถลาก ค่อย
มันเห็นยังบ่
ค่อยมาพี่ มาข้างพี่ อ๋อ โทษพี่น้อง โอ้ อุบัติเหตุ อ๋อ ลงเสิงเฮือนกระเจ้าเลยเนาะ อุ้ย หมุนขากอะลี หมุนแบบ
ที่ลงแต่พี่เนาะ
ป้า คือหมุนขากแท้
โอ้ย
น่าจะเอารถนี้มาดึงขึ้น
มันแล่นไวอยู่นะเนาะ
เออ อยู่ที่แถวบางคลามนี่พี่น้อง
ปีนลงไป
ป้า คือกระดักกระดอแท้แบบหมุนแบบ หมุนออบหยอบเลย
เขาเจ้าแล่น
คนได้ซะเนาะ คนเป็นอะไรเนาะคนนี่ บ่ได้จอดถามก็จะโอ้ย
ประกาศไปจอด
ผัดบ่กล้าจอดแล้วเนาะ เขาเจ้าวุ่นๆ อยู่เฮากันเลย
ลามคาอยู่
จอดซื้อบางกะลามได้ถามเนาะ หากคือสิเกิดตั้งแต่เช้าพุ้นล่ะพี่น้อง ตั้งแต่ตอน 7 โมงพุ้น
มันจะเดิกพุ้นล่ะ
บ่ 7 โมงนี่ก็จะเอาลง 7 โมง 30
มาคนผู้สิเนาะ
หมุนขากอะลี ป๊าด คนนี่โฮงหมอแขวงสะหวันแล้ว อุบัติเหตุพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ขี่รถระมัดระวังเด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน คือหมุนคักแท้วะ
นั่นหลับใน
หลับในบ่ หมุนคักอีหลีพี่น้อง
บ้านหวย
หมุนแบบซุปเปอร์หมุนเลย จนมีบ่อนว่าง
ไปพูดแล้วแจ้ง
ตัดให้ ตัดให้ ป๊าด พี่น้อง โอ้ย น้ำถ้วมเมืองสวรรค์ โพดโพพี่น้อง
เขาได้ปลา
ป๊าด เฮ้ย
ยกแล้ว ยกแล้ว
ป๊าดโธ่พี่น้อง
อันนี้ปลาน่ะ แซ่บๆ ป๊าดโธ่
ป๊าดโธ่ น้ำถ้วมเมืองสวรรค์ล่ะพี่น้อง ฝนตก ฝนตกแฮงได้นี่
ก็มันกิ่วลงท่อเด้
ป๊าด คือสิได้หลาย บ่แม่นของข่อยเลยเนาะ
โธ่ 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 บ่ได้จอดรถลงเบิ่งเนาะ
อุ้ย ขนาดน่ะปลาสมามานเอาหายแท้น่ะ
โอ้ น้ำท่วมเลยเว้ย
น้ำจนท่วมพี่น้องแถวหนทางน่ะเลย
ยกขึ้นทางนี้ยังบ่ได้หลายตัว เออ ได้
โอ้ย โพดโพ ตะม่วนแท้
เอาเพราะว่าอันรถอันนั้นอยู่ทางหลังน่ะ
ฮะ
ได้ปลาใหญ่ก็ได้
เออ นี่ๆ กระปู
อุ้ย กระปู อุ้ย นั่นเราเอากระตุ้มมาใส่ เอา ถ้าบ่เลิก
เขาจะ ทางนี้น้ำบ่แห้ง มันจะบ่ได้หลายดอก
เขาเจ้าสิเอาขึ้นไปขายอยู่อันตลาดนะบัดนี้ น้ำจนท่วมพี่เหลือฝนตกแฮงเนาะ
เขาก็บอกกันมาตู้
สวดๆ เนาะ เป็นตะม่วนนะเขาเจ้า
อยู่ทางยังนี่ก็ยังมีอยู่เนาะ
เขาเจ้ากระตึกคือกันนั่นนะ
บ่ว่าแต่ตึกทางบ้านเฮาเนาะ อ้าว หัวนางชุย
โอ้ย ค่อยๆ เอาขึ้นมาโลด หาเจ้าบ่ได้ขับเลยโลด มันเตะเจ้าลงโลดแล้วฮะ เออ ข่อยก็สิไปกับมันนั่นแหละ จักสิตายอยู่บ่อนนั่นแหละ มันสิขันคอข่อย
ว่ารถนั่นเขาอันเจ
เอ้ย พี่น้องมาทางนี้ก็คือกัน คือเป็นตะม่วนแท้ ปลามาแต่ไสบอก
บ่ บ่ บ่
เนาะ มันมาแต่ไสละปลา
บ่ เรายก
นั่นนี่เราบ่ได้จักโต ยาย พูดไปนำเขาลุ่มพูด
เอาทางนั้นล้างรถ
ทางนี้ล้างรถ
โทษ โทษ ท่วมเฮือนแล้ว
อุ้ย น้ำท่วมเฮือนแล้ว อุ้ย กระบาบแล้วพี่น้อง ป้า ลุบเลย
เอาแล้ว น้ำท่วมเลย
น้ำท่วมเฮือนแล้วเลยอยู่นี่
โอ้ มันเป็นแผ่นอยู่เนาะ
อุ้ย พี่น้องเห็นแต่หลังคา โอ้ย พี่น้อง น้ำท่วมเฮือน จนได้ขึ้นอยู่ชั้นสอง
อยากจอดลงเบิ่งก็บ่เป็นตาดอก
อุ้ย เฮ้ย น้ำท่วม อุ้ย เขาเจ้าเก็บยังไงนะ พุ่นน่ะ อู้ ปลาได้หลายอีหลีใจ พุ่น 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 หลายๆ ขุบยังไงเลยขุบ
อ๋อ ตัวทั้งเอียนพ่อ
ทั้งเอียน ทั้งเอียงพ่อ มันก็ถืก
จอดรถลงเบิ่งจะเป็นหยัง
บ่ นี่ทางเขาเจ้า อุ้ย เฮือนเราเฮ้ย น้ำท่วมเบิดเลย
นี่
ต้นนี้ก็ท่วมคือกัน แต่บ่แห้งท้องเรา เราจนลุก โอ้ย เฮือนเรานะ มีหลังเดียวเนาะ ท่วมกว่าบ้านกว่าเมืองเลย
เออ น่ะ เราได้หลายอีหลีเนาะ ปลา
น่ะ ปลาเราได้หลายแฮงอีหลี
นี่ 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 พวกนี้นี่ เอาขึ้นมาระบาดนะ นั่นน่ะ ผู้เอียนก็ได้เอียนพ่อ
เอียน อุ้ย ไปตะม่วนแท้ อุ้ย เขาเจ้าคือได้แท้บ่ เออ
เอาคือมีเอียนวะ
จาก
นั่นน่ะ หิ้วคุขึ้นเมื่อละปุ๊
ปะปะ
ไปซื้อเอาหนึ่ง
มาถึงหน้าด่านแล้วพี่น้อง ลงยายบุญ
ไปลงไปเลย
ข่อยไปลง
เขาบอกให้จอดเทิง
ใครได้อยู่บ่ นั่นน่ะ กดอันนั้นก่อน เออ กระแดบ เออ
เอาลงไปก่อน
ໃຫ້ນ້ອງລົງຊະກ່ອນ ຈັ່ງຍ້າຍລົດໜ້ອຍໜຶ່ງ ຍ້າຍລົດຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເອີ ເອົາຄົນລົງກ່ອນ ຢ້ານຕຳຫຼວດເຂົາມາບອກ.
ໂອ້ຍ ມັນໜັກ ມັນໜັກ ມັນໄດ້ບໍ່
ເອີຍ ເກີຍ ເກີຍ ໄປນຳແມ່ຍາຍນີ້ກໍຂ້າມໄປເລີຍ ມັນຊິຢູ່ຫຍັງຫັ້ນນະ ມາສົ່ງຮອດ ໄປຊິຫຼົບເມືອນຳຢູ່ ໜັກໂລດ ໄປຂ້າມໄປນຳກັນພຸ້ນ. ເຮົາເວົ້າຫຼິ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ຄືບໍ່ຮູ້ຈັກ ໂຊເວົ້າອີ່ຫຼີກະຫຍາ. ໄປຮອດນັ້ນແຫຼະ ພາກັນກິນ ບ່ອນເຂົາເຈົ້າຈອດນະ ຊື້ອັນນັ້ນອັນນີ້ກິນໄປນຳ. ແນ່ ບໍ່ຈັກລະບາດນີ້. <laughs> ໄດ້ນີ້ ເອີ ໄປແລ້ວ. ແນ່ ເຂົາໄປປະເພິ່ນລະບາດນີ້ ສະເຫວຢູ່ຜູ້ດຽວ. ເອີ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ເຂົາມີລູກມີຜົວແລ້ວ ເຂົາດູແລກັນກຸ້ມຢູ່ດອກ. ອີຫຍັງເຫ່ຍນະ ໄປບອກແມ່. ເອີ ບັດປະຈຳໂຕລະເຫ່ຍ. ຫຶ?
ເຂົ້າໄປແລ້ວຫວາ?
ຖ້າໃຫ້ວິດແສງຫູແສງຕາຊະກ່ອນ.
ແ
ມ່ນຫຍັງໄຫ້ບໍ່ໄດ້ນະ? ເຂົາຮຽກວ່າໄຫ້.
ຜົວກໍກິນບໍ່?
ແຕ່ວ່າກິນມັນຊິດິນເດ້ແຈກໆ.
ເອີ ມັນກໍກິນຢູ່ເນາະ.
ເອີ ເມຍກິນຜົວບໍ່ກິນ ຜົວກິນເມຍບໍ່ກິນ.
ໃຜຖືເງິນ ເມຍບໍ່? ເມຍຫຼືຜົວຖືເງິນ?
ເມຍ.
ເອີ ໃຄແນ່.
ໄອ້ເຮົາມາກະຊົງຜູ້ໃຫຍ່ຢູ່.
ຂອງຜົວກໍອາຍຸລື່ນເມຍຕັ້ງເທົ່າໃດປີເນາະ 5 ປີ 6 ປີພຸ້ນຈ້ະ 20 ກວ່າປີ.
22 ປີບໍ່? 6 ປີ.
ລື່ນເມຍ 6 ປີ.
ຢູ່ເອົາຜູ້ດຽວ.
ນັ້ນເດ້ນະ ມັນຮູ້ຈັກຊວນເມຍຢູ່.
ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນໄໝ?
ນັ້ນເຫັນບໍ່? ໃຄດອກສາກັນວ່ານັ້ນນະ ເບິ່ງຄົນກະຊິອັນນັ້ນຢູ່ ຊິຮູ້ຈັກຢູ່ນີ້. ເອີ ໄປຖາມເມຍຢູ່ຫັ້ນອີກແລ້ວ.
ແນວຊັກລາຍກໍເອົາໄປຊິ.
ເອີ ມີໝູ່ມີຄູ່ກໍໄປຊັກ ພໍໄດ້ເງິນເພີ່ມຈາກກຸງເທບກຸງໄທ.
ທ່ານບອກວ່າຢູ່ແລ້ວໃຫ້ມັນຊັກ ບໍ່ຢູ່.
ເມຍວ່າຊິໄປຫາຊິແຕກ ໄປຊັກໃຫ້ເຂົາ.
ອັນເດ້ນະ ແມ່ນປັບລົດມາເລີຍບໍ່ຫະ?
ເວລາລະບອກເດີແນ່ ເວລາ
ไปแล้ว แล่นเด้อ บ่เป็นหยังดอก ไปหาเงิน ไปขึ้นรถ หรือสินั่งรอลูกอยู่นี่บ่ ซ้ำก็มาต่อบัตรบ่ เดือนหนึ่ง เพราะว่าบ่ให้หักให้ โอ้ย ตายเลยเนาะ โอ้ย บ่ให้ว่าซั่น บ่ให้ บัดให้เลอะๆ เละๆ อยู่ <laughs> หัวขวัญย่าก่อนพี่น้อง ย่าไห้ ลูกไผหัวขวัญ <laughs> โอ้ย ก็จะเป็นบ้าเลยเนาะ ย่าไห้ลูกไผหัวขวัญ กำลังกลับเมือพี่น้อง บาดนี้ ส่งอันอาน้องยูกิขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว อากับอาวเพิ่นไปแล้วพี่น้อง ไปทำงานอยู่ไทย เงินเดือนเดือนละ 12,000 คนละ 12,000 กินอยู่นำเขาเจ้าเบิดพี่น้องเอ้ย
อยากขึ้นรถ 6 โมง
ของวัน 6 โมง เขาจะ โอ้ จักโมงแล้ว
ก็นั่งถ่าจนเหงานอนเบิดบ่ได้
อีร้อยน้อยก็ยังมันบ่ถามนะ
นั่งรถไปถ่าไคกว่าได้ โอ๊ย ไปฮอดพุ้นเที่ยงคืนก็บ่เป็นหยังนะ
หลับเอา
ลาวเตรียมสิมาลัดเอาอยู่ ฮอดจักโมงลาวก็มาลัดเอาเลย ลาวโอเคอยู่ ลาวเตรียมอยู่สิมาลัดเอาฮอดจักโมง มีแต่บอกเขานั่งรถไปเลย มีรถเลยนั่งไปเลยโลด ฮอดพุ้น 9 โมง 10 โมง 11 โมง 12 โมง ลาวก็ออกมาลัดเอา คือตอนเช้าไปตอนนั้นน่ะ ฮอดพุ้นเที่ยงคืน เจ้าเขาพาซื้อกับข้าวเขาไปกินเลย ขึ้นรถแต่หัวแลงแฮงก็ดีแหละ มันฮอดเที่ยงคืนมีเวลาได้นอน ไปฮอดแจ้งมัน เฮาบ่มักเฮา เฮาบ่มักเฮา ขึ้นรถไปโลด
ไว้แล้วเขาสิพักผ่อนก่อนมื้อสิ
แล้วแต่เขาเจ้าสิเว้ากัน แล้วแต่เฒ่าแก่เพิ่นกับลูกน้องเพิ่นสิว่ากัน เอาพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้า เมือก่อน ได้แล้วนมก็ดี
เปลี่ยนใหม่